เอเมนสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้ก็เป็นวัน ที่เราจะมา รำลึกถึง พระคุณแห่งการช่วยให้รอด ขององค์ พระเยซูคริสต์เจ้านะครับซึ่งทรงไถ่พี่น้องมานะครับ เราก่อนอื่นก็ขอพี่น้อง ร่วมกัน เปิดพระคัมภีร์ธรรมคัมภีร์นะครับ ไปที่ ฟิลิปปีนะครับบทที่สี่ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็เป็น เป็นพระธรรมฟิลิปปีนี่ก็เป็น บทที่สี่เป็น เป็นบทสุดท้ายแล้วก็ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยถึงยี่สิบสามนี่ก็จะเป็น สามข้อสุดท้ายในพระธรรมฟิลิปปีนะครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ สี่ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าขอฝากความคิดถึงมายังประชากร ทุกคน ของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ บรรดาพี่น้องที่อยู่กับข้าพเจ้าก็ฝากความคิดถึงมายังท่าน ประชากรข้อยี่สิบสองครับประชากรทุกคนของพระเจ้าโดย เฉพาะผู้ที่อยู่ในราชสำนักของซีซ่าฝากความคิดถึงมายังพวกท่านด้วย ข้อยี่สิบสาม ขอพระคุณ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับพระวิญญาณ ของท่านทั้งหลายเถิดเอเมน ท่านสรรขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้ครับพี่น้องที่รัก พระคำที่อยากจะมาแบ่งปันกับพี่น้องใน วันนี้นะครับ ก็คือพระคุณของพระเยซูคริสต์นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ต้องขอบคุณพระองค์ว่าวันนี้พี่น้องทุกคนเนี่ย ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวใน การดำเนินชีวิตซึ่ง เป็นไปการนำพาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพี่น้องทุกคนก็ล้วนเป็น อวัยวะแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในพระกายของพระคริสต์ เป็นพี่น้องกับคริสตจักรต่างๆทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณพระเจ้านะวันนี้พี่น้องทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยในตำบล ในอำเภอในจังหวัดไหนก็ล้วนเป็นพี่น้องกับ กับข้าเจ้าแล้วก็ พี่น้องทุกคน แล้วก็อยู่ในยัง ประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหนือประเทศจังหวัดภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ประเทศเอเชียประเทศยุโรปแอฟริกาใต้ อเมริกาใต้อเมริกาเหนือ ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้แล้วทุกคนล้วนเป็นพี่น้องกัน ทีนี้ในฟิลิปปีสามข้อสุดท้ายนี่ก็เป็นการแสดง ความคิดถึงและการทักทายตามแบบฉบับของ อัครสาวอัครสาวกเปาโลนะคือ เป็นการอวยพร พี่น้อง ในนามขององค์พระเยซูคริสต์ทุกคนนะก็คือเปาโลนี่ก็มีการเรียกว่า เขียนพระธรรม ฟิลิปปีเนี่ยไปถึง พี่น้องคริสเตียนทุกคน เปาโลเนี่ยก็ได้พูดถึง ตัวของเปาโลเอง แล้วก็พี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรฟิลิปปี รวมถึงพี่น้องคริสเตียนใน กรุงโรม ที่คอยเรียกว่าช่วยเหลือตัวเปาโลแล้วก็รวมถึง ปฏิบัติเปาโลและก็ทิโมธีเช่นกัน ฉะนั้นเมื่อเปาโลเขียนไปถึงคริสตจักรในกรุงโรม แล้วก็ฟิลิปปี รวมทั้งคริสตจักร ในกรุงโรมทั้งหมดนะพี่น้องในกรุงโรมทั้งหมด เช่นนั้นยังไม่พอนะครับเปาโลเองก็ยังเขียนถึงข้าราชการของจักรพรรดิซีซ่าด้วยนะ ทำไมเปาโลถึงเขียนจักรพรรดิถึงซีซ่าก็เพราะว่า ทุกคนเป็นผู้ที่เชื่อใน องค์พระเยซูคริสต์ไง ขอบคุณพระเจ้านะวันนี้พี่น้องทุกคนเนี่ยเราต้องเข้าใจ อย่าง ชัดเจนว่า เราทุกคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันเพราะเราได้รับการ ไถ่ โทษความผิดบาปด้วยพระคุณของพระเจ้า ในพระนาม ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว วันนี้นะพี่น้องที่รักเอ่อคริสตจักรใน ในพระธรรมที่เราอ่านเนี่ยก็เราก็จะเห็นได้ว่าในคริสตจักรในฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีคนอยู่หลายระดับนะมีหลายวัย มีคุณวุฒิมากมายมีทั้ง เอ่อเด็กและผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นใครก็ตามที่วันนี้ที่เราได้เรียกว่าเชื่อในองค์พระเยซูและกลับใจแล้วมันเกิดใหม่แล้วก็ก็คือคนที่เรียกว่าเป็นอวัยวะและก็เป็นหนึ่งในพระกายและก็เป็นพี่น้องกับ กับเราทุกคนนะเออเราก็เป็นพี่น้องกับองค์พระเยซูคริสต์สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าอันนี้เหรอ อันนี้ก็ไม่ได้ระบุว่าการที่เราจะเป็นพี่น้องกับ คริสเตียนคนอื่นๆเนี่ยไม่จำเป็นว่าเออเราต้องเป็นเฉพาะมาคริสตจักรของเราเท่านั้นถูกต้องที่สุดนะ คือ พระเจ้าเนี่ยก็พระราพระราชทานของพระราชทานให้แก่คริสตจักรแต่ละอย่างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันฉะนั้น ก็เปรียบว่าเราเนี่ยเป็นอวัยวะหนึ่งในพระกายในในร่างกายเนี่ยยกตัวอย่างในร่างกายก็จะมีแขนมีมือ มีขามีตามีหูจมูกเช่นกันนะเราวันนี้เราก็เป็นพี่น้อง เหมือนกับที่ เปาโลได้ตอกย้ำว่า ไม่เพียงแต่คริสตจักรในฟิลิปปีเท่านั้นที่เป็นพี่น้องและ และเป็นคริสเตียน เราเนี่ยก็เป็น พี่น้องกับเปาโล และก็คริสเตียนทั่วโลก ฉะนั้นวันนี้ภาระที่พี่น้องจะต้องมีต่อพี่น้องซึ่งกันและกันซึ่งเป็นอวัยวะหนึ่งในพระกายเนี่ยก็คืออะไร นั่นก็คือเราจะต้องมี การอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน เผื่อพี่น้องที่เรียกว่าตกทุกข์ได้ยากนะในการถูกข่มเหงก็ดีในการเรียกว่า ประสบชะตากรรมก็ดีในการที่ออกไปพูดถึงเรื่ององค์พระเยซูคริสต์ให้กับ คนที่อยู่ในที่ เขายังไม่ได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ อาจจะได้รับการต่อต้านฉะนั้นเราต้องเป็นการเรียกว่าเสริมกำลัง อธิษฐานเผื่ออธิษฐาน เผื่อพี่น้อง ธรรมิชนทุกคน ไม่ว่าเขาจะอยู่คริสตจักรไหนก็ตามเขาจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามเขาจะอยู่ประเทศไหนก็ตามเราทุกคนล้วนเป็น พี่น้องแล้วเราก็พูดง่ายๆว่าเราเป็นประชากรแห่งอาณาจักรสวรรค์ทุกคนเราเป็น ชาวสวรรค์ ด้วยกันหมดทุกคนขอบคุณพระเจ้านะครับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ตัวองค์พระเยซูคริสต์นี่คือศูนย์กลางของทุกสิ่งเป็นหัวใจของผู้ที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียน ดังนั้นวันนี้ขอให้ พระคริสต์ คงมีความสำคัญในชีวิตของพี่น้องนะแล้วก็ พระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าฉะนั้นวันนี้เปาโลเนี่ยก็เลยตอกย้ำ ในหลักความจริงนี้ว่าตลอด จนจดหมายฉบับนี้ว่า พระเยซูคริสต์และความรอดนอกจากพระนามของพระเยซูคริสต์แล้วไม่มีนามอื่นใดที่จะช่วย มนุษย์โลกเนี่ยให้ได้รับความรอดอีกเลย ดังนั้นสิ่งแรกก็คือ เราต้องตอกย้ำว่า พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นเจ้าชีวิต พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นเจ้าชีวิตของพี่น้อง ทุกๆคน ต่อมาก็คือว่า ในการรับใช้พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้านายที่แท้จริง ในการรับใช้พี่น้องทุกคนเราก็เหมือนกันเราก็ต้องเป็นผู้ที่จะเป็นผู้เรียกว่าผู้ทาสนะคือทาสในการรับใช้องค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นเราต้องรับใช้พี่น้องทุกคนเพราะว่า พี่น้องทุกคนก็คือผู้ที่อยู่ในพระกายอยู่ในอวัยวะเดียว ดังนั้นคำอธิษฐานของเปาโลก็คือขอให้ พวกเราเนี่ยมีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณอย่างลึกซึ้ง มากมากยิ่งขึ้นนะแล้วเราก็เห็นถึงในพระคุณ ขององค์พระเยซูคริสต์มากๆยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน อย่างนี้ก็เพื่อที่เราจะได้มีความชื่นชมยินดีที่จะเต็มเปี่ยม และเรียนรู้ที่จะ พึ่งพอใจในสิ่ง ในทุกๆสิ่งที่พระเจ้าพระราชทานให้เราด้วยพระคุณ ดังนั้นจดหมายในฟิลิปปีที่เปาโลเขียนเนี่ยก็เรียกว่า เขียนด้วยการ ขอบพระคุณและก็ด้วยการอธิษฐานเผื่อพี่น้อง คริสเตียนทั่วทุกมุมโลกซึ่งเป็นพี่น้อง ใน พระกายเดียวกัน ที่เชื่อในนามพระเยซูคริสต์ ก็จะได้รับความรอดเหมือนกันหมดทุกคนไม่มี ข้อยกเว้นสรรเสริญและขอบคุณเจ้า ทีนี้เรามาดูข้อสังเกตก็คือว่าในตอนเริ่มต้นของจดหมายเนี่ย แล้วก็ใน เราก็จะเห็นว่าเป็นการสรุปทุกสิ่งทุกอย่างในพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามแบบฉบับอ ของ เปาโลเนี่ย ก็บอกว่าขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ย เขียนถึงพระคุณขององค์พระเยซูเจ้าที่ดำรงอยู่ กับวิญญาณของพี่น้องทุก ของพี่น้องทั้งหลายสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า วันนี้นะเราจะต้องมีเรียกว่า ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพี่น้องคริสเตียน ทั่วทั้งโลกนะเออเราต้องเป็นพระกายเดียวกันกับพี่น้องถึง ดังนั้นเราต้องมีท่าทีที่เรียกว่าจะมี ภาระ ที่จะเรียกว่าอธิษฐานเผื่อ พี่น้องซึ่งอยู่ใน ประเทศต่างๆอยู่ในอยู่ในจังหวัดต่างๆของประเทศไทยก็ดีอยู่ในตำบลต่างๆของประเทศไทยก็ดี ที่อาจจะ ขนาดนี้เรียกว่าอาจจะ เจอกับความทุกข์ยากลำบากในการออกไปประกาศกิตติคุณหรือว่าเจอกับความทุกข์ยากในการดำรงชีวิต เราก็ต้องอธิษฐานเผื่อเพื่อที่พระเจ้าจะประทานพระคุณให้เขามี การได้รับการเสริมกำลังจากการนำพาจาก พลังแห่งการอธิษฐานของพี่น้องทุกคน เราต้องตอกย้ำไว้เสมอว่าวันนี้ คริสเตียนทุกคน เป็นอวัยวะอยู่ในพระกายเดียวกัน เพราะเราทั้งหลายนั้นเชื่อในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเอเมน